Honda Civic FB 1.8E ปี 2012 รถมือเดียวป้ายแดงไมล์ 80,000 รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามชมในคลิปกันได้เลยครับผม สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับมอส BT Perfect Car นะครับผมและวันนี้นะครับผมอยู่กับรถที่ต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสมากๆเลยณตอนนี้นะครับกับรถ Honda Civic FB คันนี้เป็นรุ่น 1.8E ปี 2012 เจ้าของลำดับเดียวนะครับผมไมล์เนี่ยน้อยมากๆเลยและที่สำคัญดูแลดี service ศูนย์ทุกระยะนะครับผมรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันในคลิปให้จบนะครับแต่ก่อนจะไปชมคลิปนะครับอย่าลืมนะครับถ้าสนใจโทรหาผมได้เลย 0654962939 หรือ add ไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกัน ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าคันนี้เป็น model change นะครับจากรุ่นก่อนหน้านี้ก็คือ Civic FD D-Dog หรือที่เราเรียกกันในสภาพรุ่นว่ารุ่นนางฟ้านั่นเองนะครับคันนี้ต้องแจ้งนิดนึงนะครับผมป้ายทะเบียนตัวนี้เราไม่ได้ให้นะครับเราต้องทำการสลับคืนแต่มีป้ายใหม่ให้แน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถกันต่อเลยตัวรถนะครับสีเป็นสีบรอนซ์นะครับผมหรือในเล่มจะเรียกสีเทาครับอันนี้สีเดิมไม่ได้เก็บสีไม่ได้เก็บงานไม่ได้ ทำใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้ร่องรอยการใช้งานมีแต่บอกเลยว่าสวยกริบเลยสีเงาชัดเจนนะครับดูได้เลยครับดูเป็นสะท้อนกระจกเลยนะครับกระจังหน้าต้องบอกว่าโฉมนี้เนี่ยดีไซน์ภายนอกเนี่ยถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ทุกอย่างเดิมๆเลยไฟตัดหมอกทุกอย่างไฟหน้า กระจังหน้าต่างๆนี่ดูนะครับผมไม่มีสะเก็ดหินสะเก็ดทรายเลยนะครับตัวรถเนี่ยไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนและที่สำคัญคันนี้เจ้าของมือเดียวใช้น้อยมากๆเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูอ่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยหรือถ้าอยากเข้ามาดูรถก็เรียนเชิญได้เลยนะครับที่ ร้านของเราได้เลย BT Perfect Car ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันห้องเครื่องเนี่ยตัวรถเป็นเครื่องยนต์ 1,800 นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 1,800 ซีซีต้องบอกเลยว่าเครื่องตัวนี้นะครับวัยรุ่นรู้กันดีเลยว่ามันแรงขนาดไหนเช็คเปิดโลกเปลี่ยนแน่นอนโครงสร้างตัวรถเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คมาร์ค QC ทุกอย่างอยู่ครบนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีขยับสติกเกอร์เพลทต่างๆอยู่ครบนะครับผมนี่ดูความเงาความเดิมดูคานหน้าเดิมๆ ซอกเดิมทุกอย่างเดิม คันนี้บอกเลยเดิมทุกจุด นี่ดูสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์เลขตัวถังทุกอย่างอยู่ครบเลยนี่สวยคันนี้สวยคันนี้สวยคันนี้ผมการันตีให้เลยว่าสวยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดภายในกันอีกครั้งหนึ่งตามมาได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในห้องโดยสารกันนะครับผมว่ารถรุ่นนี้ออปชั่นของเขาเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะครับ พอเปิดประตูออกมาจะสังเกตได้เลยว่ารถเนี่ยมีความกว้างขวางมากๆเลย ภายในเดิมโรงงานสีเนี่ยเป็นสีเบาะเดิมหนังเดิมทุกอย่างเดิมโรงงาน แต่ส่วนที่อัปเกรดเข้ามานั่นก็จะมีในเรื่องของกระจกมองหลังนะครับที่เป็นกล้อง แต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้เราสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่นอกนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าเดิมโรงงานเลยเบาะหนังไม่มีฉีกขาดนะครับผมพวงมาลัยเดิมมัลติฟังก์ชันมี cruise control นะครับพอเป็นตัว E นี่ดูได้เลย ในส่วนของเลขไมล์เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 88,940 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ย้ำนะครับ 88,940 กิโลเมตร การันตีไมล์แท้ 100% นะครับ และดูกระจกมองหลังนะครับ สิ่งนี้ผมบอกเลยว่าสวย แล้วก็ถือว่าดีนะครับผมเพราะเราจะได้เห็นมุมมองที่มันกว้างจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องบันทึกไปในตัว แล้วก็เป็นกล้องหลังไปในตัวด้วยนะครับ และที่สำคัญดูเล่มนะครับ เล่มทะเบียนนะครับผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ดูหน้านะครับหน้า 4 นะครับผม อันนี้จดมาตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ ป้ายทะเบียนคอระฆังดอเด็ก97นะครับผมแต่ไม่ได้ให้ป้ายนะครับ ทุกอย่างเดิมเพจเดิมทุกอย่างเดิมนะครับมาดูหน้า 6 กัน หน้า 6 ไม่มีอะไรนะครับผมนั่นหมายความว่า เจ้าของเดิมได้ทำการซื้อสดมานะครับผมดูหน้า 18 นี่ครับ เจ้าของเดิมซื้อสดมาเลยรถคันนี้ผมถึงบอกว่าประวัติดีนะครับผม Book Service เดี๋ยวเรามาดู นะครับอุปกรณ์ที่ให้มาจากโรงงานอยู่ครบทุกตัวเลย นะครับผมแม้กระทั่ง ใบที่ต้อง ขัดเคลือบสีต่างๆก็ได้มาด้วยนะครับ ดูนะครับ ข้อมูลการ service ต่างๆมีให้ครบเลยใครที่ได้ไปผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มนะครับและที่สำคัญรถคันนี้นะครับระบบแอร์เป็น generation ใหม่แล้วแอร์เป็นแอร์ auto นะครับผมแล้วก็ปรับอุณหภูมิเป็นแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้รถการใช้งานสะดวกสบายและเพิ่มปุ่ม Econ Mode เทคโนโลยีของ Honda นะครับเพื่อช่วยในการประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นโดยการกดปุ่ม Econ Mode เท่านั้นเองส่วนฟังก์ชันการใช้งานภายใน Civic FB ต้องบอกเลยว่ามีความพิเศษนั่นก็คือคอนโซลตรงกลางเนี่ยมันจะหันเข้ามาหาคนขับ เล็กน้อยนะครับทำให้อารมณ์ในการขับขี่เนี่ยรู้สึกว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถเลยสามารถควบคุมทุกอย่างได้ง่ายถ้าเปลี่ยนหน้าจอผู้โดยสารด้านหน้าอาจจะรู้สึกเฉยๆแต่คนขับผมบอกเลยว่าคันนี้รู้สึกว่าเราสามารถควบคุมเราสามารถที่จะ control ต่างๆได้ง่ายมากๆเลยนะครับผม และที่สำคัญขยับมานี่ครับผมและนี่นะครับคือนำเข้าไปเช็คระยะต่อไปนั่นก็คือ 88,667 กิโลเมตรเท่านั้น หรือเดือน 4 วันที่ 4 เดือน 3 ที่ผ่านมานะครับ ปี 2023 การันตีให้เลยว่ารถคันนี้รถศูนย์นะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะเลย พรมเพดานสะอาดนะครับผมนี่ คันนี้สวยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกัน เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู คันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่านานทีจะมีเข้ามานะครับ ผมสูง 175 นะครับ แต่อยู่ใน Honda Civic FB คันนี้รู้สึกเลยว่านั่งสบายและที่สำคัญเบาะหลังของเขาเนี่ย ตึงมากนะครับ และที่สำคัญเบาะนุ่มมากๆ นั่งดีมากๆ แล้วก็โล่งเพดานถือว่าโล่งเยอะนะครับผม สัดส่วนออกแบบมาได้ดีลงตัวตามสไตล์ Honda นะครับผม เรื่องของการใช้งานพื้นที่การใช้งานเนี่ยคันนี้มีให้เหลือๆ ใครที่กำลังหาใครที่กำลังต้องการรถอเนกประสงค์หรือรถคันแรกนะครับ ผมบอกเลยว่า Civic FB อยู่ในโจทย์ของท่านแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านท้ายกันว่าคันนี้มีอะไรดีนะครับ ต้องบอกอีกนิดนึงรถรุ่นนี้เปิดฝากระโปรงจะเปิดจากกุญแจหรือว่าจะเปิดจากตรงด้านในเท่านั้นเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับผมก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดในส่วนของห้องสัมภาระด้านท้ายนะครับผมขยับมานี่ครับผมดูนี่ครับ รถ Honda Civic FB รุ่นนี้นะครับเจเนอเรชันนี้เป็นต้นไปนะครับรองรับน้ำมัน E85 เรียบร้อยแล้วย้ำนะครับรองรับน้ำมัน E85 เรียบร้อยแล้วใช้งานได้อย่างสบายใจและที่สำคัญประหยัดมากๆเลยนี่ดูดีไซน์นะครับผมข้อแตกต่างจาก Civic FB ก็คือไฟท้ายดีไซน์โมเดลใหม่ดีไซน์ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับมีสปอยเลอร์ด้านหลังให้นะครับเป็นรุ่น 1.8 iVTEC นะครับ Tech เปิดโลกเปลี่ยนวัยรุ่นเขารู้กันนะครับนี่โลโก้ เปิดขึ้นมานะครับสิ่งที่สัมผัสได้เลยนั่นก็คือ ความสะอาด หมายถึงความเรียบร้อยของตัวแผ่นตัว ฟูกตัวนี้นะครับ ไม่มีฉีกขาดไม่มีร่องรอยไม่มีการใช้งาน หรือบรรทุกของหนักๆแน่นอนนะครับดู งานพลาสติกตรงนี้นะครับดำสวยงามนะครับไม่มีขลุยไม่มีขลุยไม่มีลอกแน่นอนคันนี้เนี่ยเจ้าของดูแลดีมากๆดูสภาพสีด้านๆเลยนะครับ ดูร่องน้ำได้เลยครับเม็ดอาร์คอยู่ครบคันนี้เดิมเดิมโรงงานเลย เรามาดูในส่วนของ ฝาท้ายในส่วนของหลุมยางอะไหล่คันนี้หลุมเดิมนะครับ ไม่มีชนแน่นอน ไม่ต้องจ้างช่างเสียเวลามาเลยครับผม QC ให้เลยว่ารถคันนี้การันตีให้ด้วยรับประกันให้ด้วยว่าไม่มีชนมาแน่นอนเดิมๆโรงงานเลยนะครับผมใครที่กำลังหาอยู่ก็อย่าลืมนะครับ Honda Civic FB 1.8E ปี 2012 เจ้าของมือเดียวไมล์น้อยเซอร์วิสศูนย์คันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าหนึ่งในตองอูของทางร้านเราแน่นอนและที่สำคัญวัยรุ่นกำลังหาเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับโทรหาผมได้เช่นเคยนะครับ 065 496 2939 นะครับ เปิดราคาเพียงแค่เอานะครับโปรโมชั่น 399,000 บาท ย้ำนะครับ 399,000 บาท สิ่งที่ท่านจะได้จากรถคันนี้เลย 1 โครงสร้าง body ตัวรถเดิมโรงงานนะครับผม 2 ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังแน่นอน และ 3 รถ warranty เนี่ยของเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 เดือนเต็ม และ 4 นะครับ รถคันนี้ประวัติศูนย์ท่านไม่ต้องกังวลนะครับผมมีอะไรเข้าศูนย์บริการได้เลยนะครับผม 399,000 บาทกับสิ่งที่ท่านได้ไปเมื่อสักครู่นี้ ผมบอกเลยว่าคุ้มยังไงก็คุ้มนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมอย่างที่บอกนะครับ ถ้าท่านสนใจก็โทรหาผมได้เช่นเคยนะครับ 0654962939 นะครับหรืออยากมาทดลองขับก็เรียนเชิญได้เลย ที่ตลาดรถการKCC นะครับ ติดถนนกาญจนาภิเษกนะครับผมอยู่ระหว่างเดอะมอลล์บางแคกับสมาคมชาวปากใต้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมมอสและ BT Perfect Car ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ